สามารถปอกส้มโอได้ทันทีทีนี้การปอกเนี่ยมีหลักเกณฑ์ก็คือว่าต้องปอกให้เปลือกทั้งหมดนะครับติดต่อกันอย่าให้ส่วน เพลงของโปรดนะครับเพลงของเพลงมันๆหน่อยครับเราใจนิดนึง ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับขณะนี้ที่นั่งเราเต็มหมดแล้วขอให้ดู พี่อำนวยนำไปแล้วอำนวยนำไปแล้วอำนวยแซงอำนวยแซงตามมาดู พ่อสิงห์ไปแล้วพ่อสิงห์ผู้เล่นของการเองผู้เล่น อำนวยสายไปไม่ถึง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาจะบอกให้สวยกว่ากัน เอาเมืองเร็วเข้าจ้า เอาเร็วลงเร็วเอา วัดสิงห์แซงแล้ววัดสิงห์แซงแล้ววัดสิงห์แซงตามมาด้วยตามมาด้วยอำเภอเมืองอำเภอเมืองเริ่มเปลี่ยนแล้วครับอำเภอเมืองแกะเปลือกแล้วแกะเปลือกแล้วแกะเปลือกแล้ว สมบัติต้นโพครับบอกเขาจะแกะ ถ้าใครเสร็จก่อนนะครับตะโกนดังๆเฮ้ว่าเสร็จแล้วแล้วก็ขอให้นั่งลงได้เลย
อยากจะเขาเคยสัญญา ส่องมองเร็วรู้ว่าเจ้า
เอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็ว เดี๋ยวขอใส่เปลือกนะฮะวันหลัง แล้วแซงแล้วแซงแล้วอย่าไปไหนเลยวันนี้ ประหยัดแรงร้อยทุกคนสู้สู้ สู้ไหมครับ กองเชียร์ไม่อยากกินนะครับ กรรมการ ตะโกนดังๆนะครับ เอ้ ทีมของคุณอำนวยเฮเสร็จแล้วใช้เวลานั่งพักเหนื่อยก่อนนะครับนั่งพักเหนื่อยก่อน ที่สามจูที่สามเอแล้ว
ใจสา โอ้
ครับ เดี๋ยวกรรมการถ้าหากว่าเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ส่วนเนื้อส้มโอนะครับมีคุณค่าทางอาหารคือมีวิตามินซีมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับคือป้องกันมะเร็งนะครับแล้วก็ไอทาน2 3ความเร็วดับหนึ่งเป็นไงบ้างครับลองประชุมครับเดี๋ยวประชุมนิดนึงในส่วนที่น่าดูเลยทีเดียว ให้คะแนน เดี๋ยวกรรมการมีนวมมาให้ด้วยถ้าทะเลาะกัน ปกติบอกเมียออก รางวัลที่3ก่อนนะครับ รางวัลที่3ครับหมายเลข5ใครปรบมือดังๆครับหมายเลข5ได้รางวัลที่3เดี๋ยวเตรียมตัวรับรางวัล ต่อไปเชิญไปครับตรงนี้เองคุณพี่อำนวยได้ที่2นะครับ ต่อไปครับเป็นที่ออก เบอร์2ขอบคุณครับเดี๋ยวนิดหนึ่งขอเชิญเบอร์1นิดนึงครับเบอร์1ได้นำตัวนิดนึงนะครับให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ไม่สามารถดูมาได้ที่ชมรายการทางอยู่ที่บ้านนะครับแนะนำตัวชื่ออะไรมาจากไหนนะครับประกอบอาชีพอะไรทั้งสองท่านเลยนะครับ
ผมชื่อ ชิสนุสุรินทร์ครับทำสวนผักปลอดสารพิษครับอยู่อำเภอขาน ตำบลโพงามครับผม
เมื่อวานนะพี่ลูกสาวสวยด้วยเนาะจริงพยายามส่งประกวดนะครับก็ได้รางวัลที่หนึ่งมีที่ คือไม่รู้จักการวางแผนการทำงานด้วยอะไรทั้งปวงมือดังเป็นแรงใจ ขอบคุณครับ600 บาทเชิญครับผม ครับ1,000 บาทตัวนี้ครับเชิญครับผม เกือบลืมไปต่อไปรางวัลที่2สำนักข่าวต่างประเทศหลีชินหัวมาทำข่าวด้วยนะครับ ปรบมือดังๆเป็นแรงใจครับกับพี่อำนวย ต่อไป
ที่ตาดีครับไม่ใช่ที่วัดครับ
วันนี้ ยังไงตั้งอกตั้งใจมาแข่งขัน
ถ้าผมตั้งใจเลยครับขับรถมาเลย
นะครับส่วนที่เหลืออย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะครับเดี๋ยว